ผัดไทยที่หนึ่งผมลอยลงมาจากดาวเสาร์
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผม
มันยอดมาก
สถิตอยู่ดาวเสาร์ผ่านดาวพฤหัสมาลงมาดาวอังคารกว่าจะมาถึงดาวโลกได้ผมเดินทางประมาณ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
1,450 ล้านปีก็จะมาถึงดาวโลกเพื่อที่จะกินผัดไทยของ ร้านนี้ก็คือพัดไทแม่อัมนะครับผม นี่ครับผมได้ซื้อ ชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันไปทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนผมอาร์นะครับผมจะมากินผัดไทย วันนี้ผมได้มาเจอผัดไทยที่หนึ่งผมลอยลงมาจากดาวเสาร์
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผม
มันยอดมาก
สถิตอยู่ดาวเสาร์ผ่านดาวพฤหัสมาลงมาดาวอังคารกว่าจะมาถึงดาวโลกได้ผมเดินทางประมาณ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
1,450 ล้านปีก็จะมาถึงดาวโลกเพื่อที่จะกินผัดไทยของ ร้านนี้ก็คือพัดไทแม่อัมนะครับผม นี่ครับผมได้ซื้อมา2อย่างหนึ่งคั่วไก่กับ ผัดไทยนี่เห็นไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค
มันยอดมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผัดไทยที่ผมกินประจำก็คืออร่อยอะครับทุกคน แล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะนั่งกินที่ร้านได้เราก็ต้องมากิน ไปซื้อมากินหรือสั่งมากินก็ได้ทุกคนแป๊บนึงนะครับทุกคนผมขอไปเอาน้ำที่ดาวเสาร์ก่อนผมต้องเดินทางไป 1,400 ล้านปีเหมือนเดิมเดี๋ยวผมมาไปขอเอาน้ำก่อนแป๊บนึง ก็มาแล้วครับทุกคนได้เดินทางมาอีกครั้งแล้วครับเนื่องจากเมื่อกี้ขึ้นไปดาวเสาร์มาลงมาดาวโลกใหม่แล้วแป๊บเดียวผมได้ทำยานอวกาศที่ยิ่งใหญ่แล้วแบบแวบไปแวบมาได้โอเคทุกคน <laughs> จะด่าไหม โอเคครับทุกคนแล้วนี่ก็คือผัดไทยเราจะมากินกันเลยทุกคนมามีอะไรบ้าง เนี่ยทุกคนมา ตะเกียบนี่ผัดไทยหน้ากุ้งนี่ทุกคน นี่นะ นี่ใส่ไก่แล้วก็ เขาก็จะแบบ มีกุ้งให้ก็คือผัดไทยหน้ากุ้งอ่ะทุกคน นี่คือกุ้งโอเค สนับสนุนโดยอุ้ย โค้กที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ทุกคนมา อร่อยแน่นอนแล้วก็ครั้งแรกก็จะบีบมะนาวใส่ก่อน ผมชิมดูก่อนนะทุกคนว่า เราไม่ต้องปรุงอะไรหรือเปล่า นี่นะ ทุกคนนะ เนี่ยทุกคนกุ้งนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอาดู เห็นไหม ถ้าใครอยากไปกินที่ร้านก็ไปได้เลยนะทุกคนพัดไทแม่อัมนะครับ ใส่มะนาวนิดนึง ผักทุกคน อันนี้ อร่อยทุกคนพูดเยอะไม่ได้ เนี่ยมา กินต่อหน้าเลยเอา นี่ใครที่กำลังจะหิวข้าวอยู่ผมก็ไม่รู้นะทุกคนกลางคืนนะ แบบ นี่ผม ผัดไทยใส่กุ้งนะครับผมชอบกินอันนี้นะผัดไทยใส่กุ้ง เนี่ย เห็นไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ถ้าใครชอบกินก็แบบ ชอบอาหารที่แบบ ตัวเองชอบอย่างเงี้ย ก็มันแล้วแต่คนน่ะ ว่าใครชอบกินแบบไหนหรือแบบ ชอบร้านไหนอย่างเงี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าไม่มีผิดไม่มีถูกว่า เราจะกินแบบ ร้านไหนที่อร่อย มันสำหรับเราอ่ะ เนี่ย แต่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ผมชอบกินพัดไทแม่อัมนะก็มีหลายร้านอยู่ที่ผมไปกินมาแต่ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือพัดไทแม่อัมนี่แหละ กุ้งครับ ยั่วๆจ้าคนที่ กลางคืนนะทุกคน กำลังหิวข้าวอยู่ นานๆทีครับน้องๆที่ผมได้ลงมาจุติบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะมากินพัดไทแม่อัม แล้วก็ผมก็จะไปกินร้านอื่นอีก มา ก็ แล้วยังมี นี่เขาเรียกว่าอะไรวะคั่วไก่ เดี๋ยวเอานี้ไว้ที่หลัง อันเนี้ยเขาไม่ได้มาสปอนเซอร์ผมนะแต่ผมมาแบบ กินแบบร้านที่ผมกินอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทุกคน ไปฮะ ต่อไป เราจะไปลอง อ๋ออันนี้ออกไปก่อน เนี่ยฮะ ร้านมาไทยไม่อาบมาครับทุกคน จะมีแบบ ใบตองให้ด้วยนะทุกคนนี่ ก็คือห่ออย่างดีอ่ะ แบบ มันแบบว่ากันอีกทีเนี่ยทุกคนน่ากินไหม ไม่เห็นภาพ นี่เลย คน นี่ฮะ นี่นะทุกคน ยิ่งกินยิ่งฟินยิ่งอร่อยครับทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมต้องโทรหากับลูกน้องที่อยู่ดาวเสาร์แล้วว่าจะกินอะไรดีวันนี้
มันยอดมาก
ครับทุกคนเมนูที่สองคือน่าจะเป็นคั่วไก่หรือก๋วยเตี๋ยวไก่ มาทุกคน น่าจะมีไก่ชิ้น นี่เลย คนกลางคืนนะฮะคนกลางคืนนะฮะ ชอบแล้วเหรอทุกคน แบบ นี่นะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรทุกคน ชิม ถ้าใครอยากได้แบบเผ็ดเปรี้ยวหวานก็แนะนำว่าให้ปรุงอีกทีหนึ่ง ก็คือ ทำมาแบบ เพื่อปรุงอ่ะมันคงไม่มีแบบทำมาเพื่อแบบ แกะแล้วกินเลยหรอกทุกคน ใส่พริกลงไปฮะผมใส่พริกเพิ่ม ชอบกินอะไรที่มันจัดจ้าน ครับ ดูฮะ ไก่ฮะชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน นี่ฮะอ้าว ตกนี่ฮะ ฮะมาฮะ ไก่ฮะ อร่อย ฟินนะทุกคนแบบ เรา ผักก็มาฮะ
ว้าว 何お前はもう
เต็มปากเต็มคำทุกคน ถ้าใครอยากไปกิน ขอกินกับแป๊บนึงทุกคน <laughs> เอาติดคอ
ว้าว
ผมมากินวันนี้ผมต้องกลับขึ้นไปดาวเสาร์อีกนะทุกคน เพื่อที่จะไป หาลูกน้อง ต้องวิ่งขึ้นกลับไปดาวเสาร์อีกอ่ะ อร่อยฮะ ผัดไทยบ้างฮะ กุ้ง ใครที่จะไปกินนะทุกคน search ไปเลยว่าผัดไทยแม่อัม เดี๋ยวจะขึ้นเนี่ยตามนั้นอ่ะ ผัดไทยแม่อัมเนี่ยตรงข้าม ไฟฟ้านครหลวงเงี้ย แต่ถ้าพิมพ์ชื่อไปก็ขึ้นมาเลยนะทุกคน ก็ลองไปกินดูว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วแต่คนนะแต่ว่ารู้สึกว่า สำหรับผมนะก็คือ อร่อย อร่อยมีหลายร้านมากที่ผัดไทยที่ผมชอบกินผัดไทยแล้วอร่อยเงี้ยอันนั้นน่ะ ผัดไทยแม่อัมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมกิน
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เหมือนกันทุกคน อิ่มแล้ว นี่ผัดไทย ยังไม่หมดเลย ต้องกลับขึ้นดาวแบบว่าโดยที่แบบอร่อยอ่ะ ผมเห็นพี่หนุ่มกรรชัยไปกินเมื่อหลายปีแล้วแหละ แล้วก็ สอง ก็คือพี่น็อต จัดรายการกับ จัดรายการแฉแต่เช้ากับพี่มดดำนั่นแหละคือผมเห็นสองคนเนี่ยดาราแบบ คนดังสองคนเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปรีวิวเมื่อ
มันยอดมาก
นานมาแล้วหลายปีคือหลังมาแล้วอย่างเงี้ยแต่พัดไทแม่อัมเนี่ยก็คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วทุกคนเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้จะมาชมนะพูดไม่ถูกอ่ะก็คืออร่อยก็คืออร่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แล้วอีกอย่างนึงอ่ะผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า คนเราอ่ะไม่เหมือนกันนะทุกคนคนเรา ต่อมน้ำลายไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะชอบหรือชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรหรือรสชาติไงอย่างเงี้ยแล้วแต่คนนะแต่รสชาติของผมเนี่ย ก็รู้สึกว่า เฮ้ยโอเคอร่อยมาฮะยังไม่หมดชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปฮะ เมื่อกี้มัวแต่โม้ เดี๋ยวถ้าไม่พูดเดี๋ยวก็บอกว่าพูดน้อยก็เลยพูดให้ฟังเอามาถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษนะทุกคน ได้เยอะมากนะทุกคนได้เยอะนะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ อ่ะยังไง นี่นะ ก็ถือว่าได้เยอะ อันนี้ผัดไทยผมก็ยังกินไม่หมดเลยเพราะว่าผมสั่งมา2อย่างผมอยากกินทั้ง2อย่างเลย ขอบคุณโค้ก ที่ทำให้ผมได้กิน เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะทุกคน แต่ผมอยากกินผมไม่ได้หวังสปอนเซอร์หรอก กิน เบอร์ไปปะอร่อยเย็น ทุกคนนะ นี่ทุกคน โชว์เลย โชว์เลยเนี่ย ไก่ อ่ะฮะ ใครที่หิวอยู่กลางคืนนะทุกคน แล้วแต่ฮะ แซ่บอีหลี เด้อแม่ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้กินแล้วก็คือ ผัดไทย กับ คั่วไก่ หรือ ผัดซีอิ๊วไก่ หรือ อะไรไก่ๆสักอย่างนี่แหละ ผมอาจจะลืมชื่อผมจำชื่อนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะอาจจะเป็นคั่วไก่นี่แหละคั่วไก่ซีอิ๊วแหละ แล้วก็ผัดไทยผมสั่งมา2อย่างเป็นผัดไทยที่อร่อยที่หนึ่ง หลังจากนั้นผมก็จะขึ้นไปดาวเสาร์แล้วทุกคนกลับไปดาวดวงดาวของผมแล้วหลังจาก EP หน้าผมจะไปกินผมจะมารีวิวกินอะไรก็ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน Art Saturday นะครับผมอย่าลืมกดนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ คน65ล้านคนที่ติดตามผม ผมต้องขึ้นไปดาวต้องเช็คว่า คนที่ติดตามผม หายไปไหนหมด <laughs> อยากด่ามาเอาทุกคนผมก็จะขี่นี่ครับที่ผมมาก็คือรถที่ผมขี่มาจากดาวเสาร์ ผมจะกลับไปดาวเสาร์ของผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วผมจะมาเจอกันใหม่
มันยอดมาก
EP หน้า EP นี้ชื่อว่าอร่อยถึงดาวเสาร์ ครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนแข็งแรง กลับมาเป็น เหมือนเดิม ขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้ใบนี้เร็วๆ บ๊ายบายไปละเจอกัน EP หน้า